สวัสดีครับเพื่อนอักการสแสดงชุดนี้เป็นการ,รแสดงชุดขีตะนตีของวงน้ำพึ่งมืองสุดินนะคะในงานประเพณีขึ้นเขาสลายนะคะเราเก็บบรรยากาศการสแสดงทุกตอนมาให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะวันที่9เมษายนสอ 5, 6, 7, 6 7ประยเพณระเนี

ทั้งหมดนะคะ แสดงของเด็กๆนะคะโรงเรียนดงมันใช่ไหมพี่กับโรงเรียนบีรวัตรเนาะบีรวัตรจะเสื้อเหลืองดงมันจะเสื้อชเสื้อเียวกาแสดงชุดนี้เป็นของนักเรียนบ้านดงมันนะคะอ๋อเป็นการเล่าเรื่องราวอ๋อคนเดียวใช่ะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุริน กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันก็จะเป็นพ่อเมืองสุรินทร์สารพ่อแม่กวนอิมนะคะเร่าเรื่องราวเป็นตตนไว้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อจนจบเลยนะคะแอดมินจะให้ชมจนจบนะคะชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณมากคะ่ะ ้อเด็กๆนะคะ อาจารยน้ำผึ้งเหรอลูสกสาวคุณแม่เป็นผูนะ้เหรอคป็นผู้สอน แม่เอาตาใหญ่เดะนุ่มคนจังประเสริฐลาคุณสวรรค์ ជាជាមានដុំក្នុងជួយបំពេញជា តើខ្ញុំទៅបងនោះងាយទេដល់ពេលចង់លងមានព្រឹកលំដាំច្នမ်းជួខែជាជាមានសំងំជុំបិរបានជៀមមួយអី ព្រះធម្មត្រីអរិយសំអង្គប្រាសាទថ្មនៅក្នុងអង្គព្រះអិនស្រ័យភៀតចំ Bye. Mm -hmm. สวยนะจะและการแสดแงเสื้อปอบวัด